แต่เดเดนแต่เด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 น
แต่เดเดนแต่เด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 น
เฮ้ย ช่วยด้วย ไปช่วยแล้วไปแล้ว
นะ มีอะไรอ่ะ ช้า ช้าง แม่งมีเสียงด้วย หัวหน้าลองบีบดู
ช้างอะไรไม่เอา
มี
ไหนบีบดิ
แต่เดเดนแต่เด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 น แต่เดเดนแต่เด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 น เดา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  มึงไม่บีบงวงเอาทั้งตัวเลย
ตามไปจับมาแล้ว